สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่รักและคิดถึงทุกผู้ทุกคน มื้อนี้วันนี้มาพบมาพ้อพ่อใหญ่ตุ่ยลุยอีสานคือเก่าเช่นเคยครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพ่อใหญ่ตุ่ยลุยอีสานคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อครับผม สำหรับมื้อนี้พ่อใหญ่ตุ่ยก็สิได้นำเมนู อาหารแบบธรรมดาครับ กินเล่นกินหยังบ่แม่นเมนูกับข้าวเด้อพี่น้องเด้อ พ่อใหญ่ตุ่ยคืออยาก กินตำเมี่ยงแหมพี่น้อง มา สิพาพี่พาน้องมาตำเมี่ยง ตำหยังติ นั่นก็คือตำหัวปลีครับผม สิตำแบบใด เฮ็ดจั่งใด พี่น้องมา ไปอยู่ไปกินนำกัน พี่น้องครับผม ขั้นตอนต่อไป นี่ครับผม หัวปลีครับผม หัวปลี นี่พ่อใหญ่ตุ่ยบ่ทันได้สับครับผม แล้วก็มีเขือคืนพี่น้องครับผม ข่าอ่อน แล้วก็มีตะไคร้เด้อพี่น้อง ขาดบ่ได้ ข่าตะไคร้ อันนี้เป็นสลิงปิงครับผม สลิงปิงครับผม เดี๋ยวพ่อใหญ่ตุ่ยก็สิได้สับเอา สับหัวปลีมาแช่ใส่น้ำ เพราะว่าน้ำนี่พ่อใหญ่ตุ่ยใส่น้ำบักนาวกับเกลือไว้แล้วเด้พี่น้องครับผม น้ำเกลือกับน้ำบักนาว ใส่เกลือ เพราะว่าสิได้สับหัวปลีใส่ สิเฮ็ดให้หัวปลีเฮานี่บ่แหล่ครับผม เบิ่งตอนพ่อใหญ่ตุ่ยสับแล้วเด้อพี่น้องเด้อ ต่อไปเด้อ เด้อพี่น้อง ง่ายๆครับผม กินตำเมี่ยงนำกันเด้อ ยามเว็นครับผม มาทุ่งไฮ่ทุ่งนา มื้อนี้ก็สถานที่ถ่ายทำคือกระท่อมสาวเมินอันเก่านะครับผม สถานที่แบบธรรมชาติ ธรรมชาติ ครับผม ตอนนี้ก็อากาศเริ่มร้อนแล้ว ก็คิดว่าอยากกินตำเมี่ยงครับผม มาเด้อ มากินตำเมี่ยงนำกันเด้อพี่น้อง มื้อนี้เอาเมี่ยงหัวปลีครับผม แล้วก็เก็บพวกข่าตะไคร้ นี่ละอยู่สวนใกล้ๆนี่แหละครับ <laughs> บ่ต้องได้ซื้อ น้ำนี่ก็เป็นน้ำใส่น้ำบักนาวน้ำเกลือพี่น้องครับผม ป้องกันบ่ให้ตอนเขาแหล่ครับ เราก็สิบ่ปาดแฮง แช่ไว้จักหน้อยเนาะพี่น้อง ก่อนที่แช่นี่แล้ว พ่อใหญ่ตุ่ยก็สิมาทำการหั่นมะเขือพี่น้องครับผม หั่นเขือ ผมในบ่ต้องเอาหลายเด้อพี่น้อง ที่เข้ากันตัวพี่น้อง ไปตัดกัน กับความฝาดของหัวปีครับผม หั่น เขือเหลืองใส่แล้วก็กับ พวกข่าตะไคร้นี่แหละครับผม ตำ ตะไคร้และไอ้นี่แล้วก็สิหั่นตะไคร้ครับผม หั่นเป็น แบบนี้เลยพี่น้องครับผม หยาบๆเลย บ่ต้องไปหั่นละเอียด หั่นตะไคร้หยาบๆ เฮาสิได้หยำได้หยังนำ ครับผม หอมๆ ส่ำนี้ก่อนเนาะ อันนี้ก็สิได้หั่นข่าครับผม ข่าอ่อนนี่พี่น้อง ข่าอ่อนนี่ก็เป็น หลายๆอย่างมาใส่กันครับผม ครับผมเอาส่ำนี้ก่อนเนาะ นี่ครับผม ก็สิได้ออกมาเป็นหน้าตาแบบนี้กับสลิมปิงเด้อพี่น้องเด้อ หลังจากที่เฮาแช่อันนี้แล้ว แช่หัวปลีแล้วแล้วก็มาทำการตำกันเลยพี่น้องครับผม ครับผมพี่น้องครับผม หลังจาก เรียบร้อย ทั้งหั่นเคี่ยงหั่นหยังเรียบร้อยแล้วนี่ เฮาสิมาลงมือตำ อันนี้ พ่อใหญ่ตุ้ยใส่พริกแห้งกับพริกสุกเด้อพี่น้องครับผม ตำเลย กินตำเมี่ยงหัวปลีนำกันเด้อพี่น้องเอ้ย ทำงานเมื่อยๆก็ได้ ผู้อยู่ต่างประเทศก็กำลังทำงานอยู่ก็ได้ มากินกับพ่อใหญ่ตุ้ยเด้อ เพราะว่าอยู่ในประเทศมันยังกำลังเมื่อยๆก็ได้ จากทำการทำงาน กินตำเมี่ยงนำกันเด้อพี่น้องเด้อ โอเค หลังจากแหลกไปพอประมาณหนึ่งครับผม พ่อใหญ่ตุ้ยก็สิเอาตะไคร้ใส่ก่อนครับผม ตะไคร้ตำให้มันแตกๆเลยครับผม ตะไคร้ใส่ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ตะไคร้กับข่านี่แหละ มือจางๆ ปิดครกไว้พี่น้อง มันฟงดีโพด เฮาบ่ต้องได้ไปตำแหลกแห้งหรอกครับผมเพราะว่าเฮาสิได้เฮากินเมี่ยงเฮาก็บ่ต้องการให้แหลกแห้งเฮาได้ยำถือตอนตะไคร้ตอนข่าครับผมได้อรรถรสอีกแบบนึง ขั้นตอนตำนี่แล้วพี่น้องครับผม นี่ครับผมหัวปีเด้อพี่น้องหัวปีที่พ่อใหญ่ตุ่ยแช่ไว้เด้อ มาปั่นออกสะเด็ดน้ำเรียบร้อยเด้อพี่น้องเด้อใส่ลงไปเลย นี่สิกินหมดแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ยคือหลายแท้ เอาเดี๋ยวไปเอิ้นนายอ้วนลุยอีสานมากินซอยครับผมนายอ้วนลุยอีสานก็อยู่อีกช่องหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อผู้นั้นเป็นช่องสำหรับกินโดยเฉพาะครับผมสายกินครับผม อันนี้ ช่องของพ่อใหญ่ตุ่ยนี่คือเป็นช่องสายเฮ็ดสายทำพี่น้องครับผม กินก็จะกิน ให้พี่น้องเบิ่งพอประมาณแค่นั้นนะครับผม บ่แม่นสายกินโดยตรง <laughs> พี่น้องตำปึ๊บปึ๊บปึ๊บสิแล้วบาดนี้ ถ้าว่าตำ ให้เขาเข้ากันจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อคันเฮาสิไปใส่ไอ้สลิมปิงหรือนั่นมามันสิตำยากพี่น้อง คันใส่สลิมปิงพร้อมกันสิตำยากเพราะว่าเขาสิเกิดเป็นน้ำเป็นหยังออกมา ถ้าว่าตำตะไคร้ตำหัวปีคลุกเข้ากันครับผม เป็นเนื้อเดียวกัน หน่วยก็สิฝาดแห้งครับผมนี่เมื่อเฮาตำได้ เข้ากัน ไปหน่อยนึงพี่น้องครับผม เอาใส่เลยทีนี้ เขียคืน สลิมปิงพี่น้องครับผมใส่สลิมปิงเลย โอ้ยถึงเห็ดถึงน้ำลายแตกพี่น้องเอ้ยน้ำลายไหล นี่ตุยก็ได้ ตำกินอยู่เถียงหน้าย่ำเวียนพี่น้องตอนนี้ก็แดดฮ้อนๆเที่ยงพอดี กินตำเมี่ยงพอดีน้องครับ ตำสลิมปิงกับ อันนี้เข้ากันเรียบร้อยครับว่าสลิมปิงมุนแล้วเฮาจังใส่เครื่องเด้พี่น้องคันเฮาไปใส่เครื่องเด้เฮาสิตำบ่ได้เด้บัดนี้ก็กลายเป็นน้ำครับผมเป็นน้ำออกมา เดี๋ยวสิ ไปเอิ้นนั่นช่องอันนายอ้วนลุยอีสานครับผมเป็นลูกชายพ่อใหญ่ตุ่ย มาซีมโชว์ ให้พี่น้องเบิ่ง เอาละพี่น้อง จากนี้ก็เป็นเครื่องแล้วครับผม ใส่ปลาร้าเลยพี่น้องเอ้ยน้ำปลาร้า นัวๆครับผม ชูรสครับผม ผู้ใดบ่มักก็บ่ต้องใส่เด้อพ่อใหญ่ตุ่ยขาดบ่ได้ แซ่บครับมันผงชูรส พี่น้องครับตามมาด้วยน้ำตาลทรายครับผม น้ำตาลทราย ออกหวานๆนิดจังหน่อยครับผม เอาละ น้ำตาลทรายครับผม น้ำปลาเด้อพี่น้องกันน้ำปลา แซ่บครับพี่น้องเอ้ยบัดขนาดบ่ทันได้กินก็รู้เลยดิว่าแซ่บ
อ้วนเกินมาอ้วนมาก
โอ้ยเขียงคือเป็นจังซี่ล่ะพี่น้องสิบ่ขวมก้อนซะบ่ ออกกลิ่นหอมห่วยๆเลยพี่น้องเอ้ย กินตำเมี่ยงเด้อพี่น้องเด้ออยู่กระท่อมน้อยปลายนา ริมสวน บรรยากาศบ้านนาบ้านพี่น้องเอ้ยบ่ต้องอิหยังมากมาย โอเคเดี๋ยวพ่อใหญ่ตุ่ยซิมเบิ่งจักหน่อยก่อนสิแซ่บบ่ ใส่ล่ะ ซ่อนไหม เด้อพี่น้องเด้อ พ่อใหญ่ตุ่ยซิมจะค้ำก่อน เดี๋ยวสิให้นายอ้วนลุยอีสาน มากินต่อ แซ่บมันพี่น้องเป็นรสชาติของ หัวปีมาบวกกับพวกข่าตะไคร้ กับบะเขือคืนครับผมเข้ากันปั๊บ รสชาติกลมกล่อมแซ่บครับผมเดี๋ยวพ่อใหญ่ตุย ใส่จานเรียบร้อยมาให้พ่อใหญ่อ้วนหรือว่านายอ้วนลุยอีสาน มากินต่อ ให้พี่น้องเบิ่งต่อเด้อพี่น้องครับผม ครับผมพ่อแม่พี่น้องครับผมพ่อใหญ่ตุยก็ได้ตำหยังเสร็จเรียบร้อยแล้วเด้อพี่น้อง อันนี้พ่อใหญ่ตุยไปเอื้อนช่องพ่อนายอ้วนลุยอีสานครับผมนี่เป็นลูกชายของ
สวัสดีครับผมนายอ้วนลุยอีสาน
พ่อใหญ่ตุย ครับผม
เป็นลูกชายพ่อใหญ่ตุ๋ยลุยอีสานครับผม วันนี้ก็สิมาซิม
ครับผม
ตำกล้วยพ่อใหญ่ตุ๋ยลุยอีสานครับ
อ้าวซิมให้พี่น้องเบิ่งก่อนครับผมจังค่อยฝากช่องฝากหยัง ครับ
ซิม
ที่หลัง
ซิมเลย
อ้าวพี่น้องครับมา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 พี่น้องมากินนำกันครับผม แซ่บๆตำเมี่ยงบ้านเฮาครับผม
ไปบอกสลิมปิง ทำยังไงครับพี่น้อง
ครับครับผม พี่น้องครับเพิ่นอยู่อีกช่องหนึ่งเด้อพี่น้องกันพี่น้องก็ ช่วย กดติดตามกดแชร์กดไลค์ให้เพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ ชื่อช่องคือว่า นายอ้วนลุยอีสานเด้อพี่น้องเด้อ
ครับผม
ฝากติดตามช่องนี้เด้อพี่น้องเด้อ อันนี้สิเป็นสายกินครับผมสำหรับสายของพ่อใหญ่ตุ๋ยสิเป็นสายเฮ็ดสายทำครับผม ยังไงก็ขอฝาก ช่องอีกจักช่องนี้เด้อพี่น้องเด้อ สำหรับ FC พ่อใหญ่ตุ๋ยก็ได้ กดเข้าไปปุ๊บนายอ้วนลุยอีสานอีกช่องหนึ่งครับผม อ้าวกินให้พี่น้องเบิ่งอีกจักคำ
มามากินนำกัน กินเลย
กินนำกันพี่น้องครับผมแซ่บแซ่บ
แซ่บ
ครับผมเป็นตำเมี่ยง หัวปีเด้อพี่น้องบ่ฝาดแห้งนี่พี่น้องมันจะเป็นมันๆแซ่บๆรสกลมกล่อม
แซ่บ แกเมาแดดอะ
แดดกำลังฮ้อนพอดีพี่น้องครับผม กำลังวิ่นแดด เหตุการณ์เหตุงานมา
สุดยอด
ครับผม เดี๋ยวทีนี้ก็สิได้ฝากช่องอำลาพาจากพ่อแม่พี่น้องก่อนเด้อ สำหรับคลิปนี้ครับผม ครับผม พ่อแม่พี่น้องครับผม สำหรับคลิปตำเมี่ยงของพ่อใหญ่ตุ่ยลุยอีสานนี่ก็สิประมาณนี้เด้อพี่น้องเด้อ ก็สิได้ขอตัวเอาไปกินต่อ ให้นายอ้วนไปกินในช่องนายอ้วนลุยอีสานครับผม ก็สิได้ถึงเวลาอำลาพาจากพ่อแม่พี่น้องไปแล้ว ก็พ่อใหญ่ตุ่ยก็ขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องหลายๆ ครับผม ที่ซอยมากดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วก็ให้เกียรติสละเวลามารับชมตั้งแต่ต้นคลิปจนฮอดท้ายคลิปครับผม ก็ขอขอบคุณหลายๆ ครับผม สำหรับคลิปนี้พ่อใหญ่ตุ่ยให้ชื่อว่าตำเมี่ยงหัวปลีครับผม ไว้คลิปหน้าเฮาจั่งค่อยมาพ้อกันใหม่ครับผม สำหรับคลิปนี้ผมและนายอ้วนลุยอีสานก็สิได้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม